เดี๋ยวเราจะต้องทำกับข้าวนะฮะให้ทุกคนในวงครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะมี mission ก็คือ เดี๋ยวเราจะต้องทำกับข้าวนะฮะให้ทุกคนในวงครับผม เมนูของเราก็คือหมูผัดกะหล่ำปีนะฮะ แต่ว่าเหมือนเราจะไม่มีหมูครับ น่าจะต้องใช้เป็น โบโลน่าแทนนะฮะ ก็น่าจะได้เหมือนกัน โอเคครับกะหล่ำปีนะครับมาหั่นก่อนเนาะ แล้วก็เอาโบโลน่า อันนี้ต้องบอกก่อนว่าปกติผมเป็นคนไม่ได้ ทำอาหารบ่อยนะครับ แต่ว่า คือพอทำเป็นอยู่บ้างนิดหน่อย กินได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะฮะ อย่างสุดท้ายก็คือนี่ครับผมกระเทียม ก็จะประมาณนี้นะครับ เอ๊ะเราไม่มีน้ำตาลเนี่ย โอเคครับ ก็เดี๋ยวเปิดเตาแล้วก็ใส่น้ำมัน โอเคครับ ก็รอน้ำมันมันเดือดนิดหน่อย แล้วก็ น่าจะอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวใส่กระเทียมลงไป ตอนนี้แบบว่า น่าจะเป็นเวลาประมาณ เอ่อ สิบโมงแล้วครับ สิบโมงเช้า สายๆได้เลย
ถือด้วยว่าต้อง กระเทียมอันนี้พี่เก็บให้นะ
ได้ครับ หมูเราหมดเหรอครับพี่เจ
อะไรนะ
หมูหมดเหรอ ไม่อะผมจะใช้หมูทีนี้หาไม่เจอเลยเอามาโบโลน่าแทน
อย่าดึงอันนี้ขึ้นมาดึง
พอดีเลย มาแล้ว เชฟเยียครับ
เชฟเบียร์
เยี่ยม
อืม
จริงๆต้องเป็นหมูใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ โอ้ยสุดโรน่าน้อยไปปะวะมึงว่า
น้อยไปเหรอ
เออ
กะไม่ถูกเหมือนกัน โอเค ใส่ กะหล่ำปีครับ เราไม่มีน้ำตาลเหรอ
ใช่ครับ เลยไม่ได้ซื้อไม่เป็นไรค่อยๆปรุงใส่ทีละนิด เจ๊แกง่าย
โอเคครับ
อืม
แล้วใส่น้ำมันหอยต่อ
เฮ้ยน้ำมันหอยเอาไว้ทีหลัง
จริงเหรอ
เชื่อพี่
โอเคได้
อืมใส่รสดีก่อนเลยก็ได้ ค่อยๆใส่ไม่ต้องใส่เยอะ อ่าอ่าแม็กกี้แม็กกี้ เรามีแต่ของปรุงเค็มๆเนาะ
จริง
<laughs>
โอ้หอมละ
ใส่น้ำหน่อยใส่น้ำหน่อย เออ น้องเรียนรู้การทำอาหารด้วยตัวเองนะครับสุดยอด ผมตื่นไม่ทันนะครับผม <laughs>
ดีดีดี เสร็จแล้ว แจ่ม ครับเดี๋ยวมารอดูกันว่า ทุกคนจะชอบไหมโอเคครับเสร็จแล้ว โอเคครับ นี่ครับ เสร็จแล้วข้าวเช้า
อู อันนี้ไข่เหรออะไร
นี้ไข่ตุ๋นของพี่เจครับผม
อืมตักสักคน
ไข่ตุ๋นใส่ไส้กรอก
เออ
อร่อยมาก เป็นไงบ้างครับ ทุกคน
แซ่บ
<laughs>
แซ่บเหรอ
แซ่บ
แซ่บเหรอ
แซ่บปะล่ะ
อร่อยไหม
ไม่เผ็ดนะ
แซ่บปะล่ะ เยียทำดีปะล่ะ
อร่อยอย่าทำอร่อย
โอเคครับผมครับ
อืม เกี่ยวมาก
คน
อืม
ก็เนื่องจาก พี่เบสพี่ตูนยังไม่ตื่นนะครับ
ก็เลยกินเลยไม่ต้องรอเลย
ก็ อ่า
เรากินให้หมดเลยดีป่ะ
ดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เขาทำกินเองอีก
อืม อืม
โอเคครับ
แย่มาก
แย่มากแย่มาก
ตื่นสายว่ะโอ้โย
<laughs>
โยตื่นสาย
โอเคครับก็ถือว่า mission complete
complete นะครับผม
ครับผม ประมาณนี้
มิชั่นคุณคืออะไรอะ
ทำอาหารให้ทุกคนครับผม
อืม
ผมจะทำอาหารในสามคน
อืม
<laughs> เดี๋ยวเราเหลือน้ำให้เขาครับให้เขากิน
โอเคได้
ไอ้บ้า
ดี
โอเคครับ
บาย